เฮ้ยน้องเรามาเล่นเกมกันเถอะ
ไม่เอาพี่ไม่อยากเล่นกับไก่อะ
อ้าวพูดงี้ก็สวยดิไหนบอกมาดิพี่อ่อนยังไง
พี่นะโคตรจะแปลกนะผมนะโคตรจะแบกนะผมที่ป้อมทีเดียวอีกสักพักมันก็จะแตกละพี่นะห่วยแตกนะ Free Fire ก็แตกแต่ต้นเกมที่พี่ชนะแข่งรถบอกเลยว่าพี่นะไม่ได้เล่นเองคุกกี้รันศึกหนีเตาอบพี่วิ่งโคตรช้าไปไม่ถึงตอนจบฝุ่นตลบหัวทิ่มเพราะมัวแต่เก็บเหรียญแข่งกันเด็กอย่างผมเดี๋ยวพี่เจอตบเสียน
เฮ้ยใจเย็นๆน้องที่พูดมาก็ถูกอ่ะแต่ อาร์ โอ วี น้องฟังทั้งวันทำไมไม่หันไปปลูกผักลองเอาสมองไปเช็คที่คงไม่มี ดี เอช เอ โคตรไก่เหมือน เค เอฟ ซี ไอ้นี่โดน เอ เอฟ เค โยถ้าพูดถึงเกมขับรถนอนได้ชนจังๆโดยยังไม่ทันจะกลับรถเราไม่คู่ควรไม่เหมือนเบลล่ากระโป๊กขนาดขับรถใน Free Fire ก็ยังไม่ไหวจะจับโชกเฮ้ยน้องๆเคยเล่นเกมแบบไทยๆเปล่าพี่นี่โคตรโหดเลย
ยังไงเหรอพี่จะสักเท่าไหร่เชียว
งั้นฟังแล้วกัน ติดลูกแก้วจนเพื่อนสลบพี่เก็บหมดเลยครับโดดยางจนสาวเอียงถึงยังเสียตบแปะชาร์จจนเพื่อนมันแอบด่าพี่เลยเอาไม้แย่ด่าถ้าเกิดยังทำไม่เจ๋งต้องพี่ก็อย่ามาดีแต่ปากโอ้คุณพระช่วยบอกไว้ให้ทราบด้วยถ้าเกิดว่าเหนื่อยล้าก็ไปขี่ม้าก้านกล้วยถึงพี่จะดูมึนๆแต่บอกเอาไว้ให้น้องคำนึงว่าพี่นั้นเหมือนกับ จี ที เอ จะเอา เอ เค มายิงมึงอ้อ
พับตีผมโคตรจะเก่งระดับอาจารย์จะหลบจะหลีกก็เหมือนนินจาทำตีลังการระดับทาซานจะยิงจะปาระเบิดกระจุยเสียพวกที่มันชอบอันตรพานทุกคนเรียกผมไอเด็กโป่งในตำนาน
ไอเด็กโป่งในตำนาน
ผมเมตรจอดใส่พี่ความลงมาและเหยียบพี่ด้วยท่าหนุมานข้ามลงกาพี่เก่งจริงต่อยกันนอกเกมเปล่าของกูขึ้นแล้วมึงเอาไงพี่บ้าว
เฮ้ยห้าวเหรอ
ทำไมอ่ะ
ชีวิตมีค่าอย่าซ่ากับเด็กแม่กองเว้ย
ไม่ใช่โซดาอย่าซายมาก จบ
จบ